การเจริญสติเนี่ย เพื่อเกิดสมาธิ ถ้าเราใช้สติอยู่กับอิริยาบถธรรมชาติไม่ว่ากายก็ตามวาจาก็ตามใจก็ตามเนี่ยกำหนดสติ ไปตามอิริยาบถธรรมชาติ มันก็ได้สมาธิธรรมชาติ ถ้าเรากำหนดเป็นจุดเรากำหนดเป็นสิ่งเดียว มันก็ทำให้เกิดฌานเกิดการเพ่งขึ้นมามันสั่งสมจากสติครั้งหนึ่ง กำหนดครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งจน100 ครั้งเนี่ยมันก็เป็นจุดจุดเดียวเนี่ยมันก็เป็นการเพ่ง มันจะชัดเจนขึ้น คนเราจะไปบังคับกันไม่ได้อุปนิสัยเดิมที่ทำมาบางคนมีนิสัยฟุ้งซ่านบางคนมีนิสัย จับจดจ้อง สมาธิเพ่งจ้องอะไรก็ช่างเนี่ยแล้วก็ทำสิ่งเดียว พวกสมาธิมากเนี่ยทำงานโดยใช้กำลังจะขาดปัญญาบางทีใช้กำลัง ปัญญามากก็ฟุ้งซ่านมาก เอาอะไรมาเป็นเครื่องตัดสินว่าเราจะเจริญสมาธิ ปัญญานี่ให้มันได้คู่ควรกันสมาธิต้องคู่ควรปัญญาปัญญาอย่างเดียวก็ฟุ้งซ่านมากเราต้องบีบปัญญาเข้ามา จากความฟุ้งซ่านในเรื่องทั้งโลกภายนอกมากๆเนี่ยจากไม่มีศีลมามีศีลให้มันฟุ้งซ่านอยู่ในศีลแล้วก็บีบให้ศีลเนี่ยจนกระทั่งเป็นศีลแปดเนี่ย <laughs> ทีวีก็ไม่ดูเพลงก็ไม่ฟัง ไม่ไปเที่ยวสวนเสเฮฮาตามสถานเริงรมอะไรแล้วไม่กินเหล้าเมายาอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้เราเกิด จิตใจของเราไม่ต้องไปวุ่นวาย มันก็ไม่แตกซ่านไม่ฟุ้งซ่าน แล้วก็จะเรามีการเจริญการปฏิบัติด้วยเอาแค่ขั้นสมาธิให้อยู่กับสิ่งเดียวเงี้ยเดี๋ยวมันก็ จิตใจมันก็รวมตัว แต่นั่นมันเป็นแค่ขั้นสมาธิถ้าเราทำมากๆก็เป็นขั้นฌานถึงขั้นฌาน อันนี้บางท่านก็สอนบอกว่าเอ้ยอย่างนั้นมันเป็นสมาธิเพ่งจ้อง ผิด เอาขั้นแค่ขั้นโลกียะเนี่ยเราไม่ทำชั่วเราทำดีเนี่ยเราเจริญฌานเนี่ยมันก็พบนิรามิสุข ที่ไม่อิง ด้วยรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์แล้วไม่ได้กิงวัตถุไอ้นั่นเป็นสามิสุขเอ้ยเป็นสุขที่ เกิดจาก วัตถุเกิดจากกาม รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส นะแต่ถ้าสุขที่เกิด จากฌานสมาธิ นะมันไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุอันนั้นแต่มันเป็นนิรามิสุข นะเราละออกมาอย่างนี้โดยการฝึกเจริญสติ นะเจริญสติให้อยู่กับสิ่งเดียวนะเขาเรียกว่า พระพุทธเจ้าสอนว่าทานศีลสวรรค์ให้สละละออกไปเสีย รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยบริจาคเท่าที่เราจะบริจาคได้เราให้คนอื่น มันก็ไม่ไปไหนเราให้เขาเราก็ได้ใจเขามา มีความเมตตาไม่ว่าให้ทำเป็นทานวัตถุทานอภัยทานก็ตามเนี่ย ศีล รักษาศีลเราไม่ไปทำอีกแล้วในสิ่งที่หยาบๆในสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เรารักษาศีลเนี่ย แล้วก็มีความสุขก็คือสวรรค์นั่นเอง แล้วนี่ก็โทษของกามเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยถ้าเราไปหลงไหลความสุขที่เขาเรียกกามสุขาริการนิโยคเนี่ย ผู้บริโภคกามย่อมปรารถนาการยิ่งขึ้นไปความกำหนัดยินดีก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นไปเดินทางสายนั้นถ้าเดินทางผิดกามสุขาริการนิโยค การลดก็คือทำให้มันน้อยลงด้วยการรักษาศีลเนี่ย อานิสงส์แห่งการออกบวชเนี่ยเราได้มารักษาศีลเราได้เจริญสมาธิทำสติทำจิตของเราให้สงบระงับ ไอ้คนนี้นิสัยฟุ้งซ่านเนี่ยเพราะว่าสมาธิมันน้อยไงปัญญามันมากเราต้องบีบเรื่องจากความฟุ้งซ่านในเรื่องหลายๆเรื่องให้มันเหลือน้อยเรื่องน้อยเรื่องก็บีบ มาเจริญสติให้มากเข้าสมาธิจะ ได้สมดุลกัน เมื่อสมาธิมันสมดุลกับตัวปัญญาที่มันฟุ้งซ่านแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็กลายเป็นเห็นว่าเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของจิต จากเรื่องที่แล้วมันคิดนึกฟุ้งซ่านไปภายนอกเนี่ยนะ กลับกลายมันงวดเข้าจนเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของจิตถ้าเราฝึกสติให้ดูลมหายใจได้ดีพอถึงตัวผู้รู้ปุ๊บเราจะเห็นว่าความนึกคิดมันอยู่ส่วนหนึ่งจิตก็อยู่ส่วนหนึ่ง ถ้าเราตั้งสติให้ดีรักษาจิตของเราให้ดีเราก็ถ้าใครก็เจริญสมถะมาเราก็จะเห็นว่าการปรุงแต่งไงการปรุงแต่งในความดีก็ตามเขาเรียกบุญญาภิสังขารหรืออบุญญาภิสังขารการปรุงแต่งในทางบาปในทางไม่ดีแล้วก็อเนญชาภิสังขารการปรุงแต่งในความเป็นฌาน เราจะแยกระหว่างจิตตัวผู้รู้ก็รู้ จิตมันรู้ว่าจิตประกอบ กับสังขารที่เป็นบุญที่เป็นความสุขจิตประกอบกับสังขารที่เป็นความทุกข์เป็นความไม่ใช่บุญคือบาป จิตประกอบกับความเฉยๆที่เกิดจากอาการที่เราเจริญสติสมาธิ สมาธิมันเกิดแล้วก็ไปรู้ว่าจิตมันเฉยๆ การที่เรารู้จิตเฉยๆได้นี่จะเข้าได้ง่ายเนี่ยเราจะต้องพยายามที่จะลดละเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ด้วยการสำรวมอินทรีย์ โภชเนมตัญญุตาและทำความเพียรในการเจริญสติ ไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อย ก็จะเกิดสมาธิ และปรับ